สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ ทุกคนจะเห็นว่าคลิป หลังๆเนี่ยจะเห็นว่าผมเอา background ของ Apple Event เนี่ยขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ Apple เนี่ยได้ประกาศวันเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับของ ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ประกาศวันที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยก็จะสังเกตว่าในรูป background ผมเนี่ยมันจะมีให้ ให้เรา add วันที่เนี่ยเข้าไปที่ปฏิทินของเรานะครับอ่านี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปดูว่าวิธีการ add ปฏิทิน หรือว่าวิธีการ อ่า subscribe อ่า ปฏิทินต่างๆที่เป็นวันหยุดต่างๆเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูวิธีการกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็พูดถึงตัวอีเวนต์เนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Apple ก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นของ Apple ก็ได้นะครับ มีหลายๆผู้ให้บริการเนี่ยใช้วิธีการนี้ก็คือ อ่าสร้างลิงก์สำหรับที่จะเพิ่มเข้าไปในปฏิทินของเรา ก็วิธีการเนี่ยก็ให้เราเข้าไปดูนะครับ อย่างตัวอย่างของ ผมเนี่ยก็คือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ Apple นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนที่ Apple เขาปูมาก็คือเป็น Apple Event ก็จะเจอรูปภาพแบบเดียวกับที่อยู่ใน background ของผมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้กดไปที่ Add to your calendar ได้เลย ทีนี้เนี่ยมันก็จะโชว์ว่าอีเวนต์ต่างๆ รายละเอียดเป็นยังไง ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็สามารถสั่งแจ้งเตือนได้ด้วยว่าจะเตือนก่อนหน้าอีเวนต์เนี่ย กี่นาที อ่าก็ดั้งเดิมตั้งเป็นสิบนาทีนะครับ ตั้งเตือนก่อนสิบนาที ทีนี้ผมก็จะกดที่มุมซ้ายล่างเลย add to your add to calendar นะครับ ก็ในกรณีเนี่ยผมจะมี ปฏิทินอยู่หลายบัญชีด้วยกัน เป็นบัญชีของที่ทำงาน เป็นบัญชีส่วนตัวของผมเอง อันนี้ผมก็จะแอดไปที่บัญชีส่วนตัวของผมเองนะครับ ที่ผมตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็กดที่มุม หรือถ้าใคร ยังไม่มีปฏิทินที่ต้องการเราสามารถกดเพิ่มปฏิทินที่มุมซ้ายล่างได้นะครับ ตั้งชื่อไปได้เลยตามต้องการ เสร็จแล้วก็กดดันเลือกสีให้เสร็จเลยครับ ทีนี้เมื่อทำการเพิ่มปฏิทินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะโชว์ว่าปฏิทินได้ถูกเพิ่มไปแล้วไปถูกเพิ่มไปที่อยู่ปฏิทินตัวไหน ก็คือเป็นปฏิทินส่วนตัวของผมเองนะครับ เรียบร้อย เมื่อเราออกมาดูที่ตัวปฏิทินนะครับ ก็จะเห็นว่า วันที่ที่ปรากฏอยู่ในอีเวนต์เนี่ย ถูกเพิ่มเข้ามา ผมจะกดโชว์ปฏิทินก่อนนะครับ อ่าก็จะเห็นว่ามันถูกเพิ่มเข้ามาก็คือหน้าที่เนี้ยของ Apple เนี่ยบอกว่าเป็นวันที่ สิบห้า ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าตรงกับเวลาไทยเนี่ยมันก็จะหลุดมาเป็นวันที่ สิบหก เที่ยงคืน อีเวนต์เนี่ยก็จะมาปรากฏอยู่วันที่ สิบหก ในปฏิทินของเรานะครับ ก็จะเห็นอยู่ด้านล่าง ว่ามันจะโชว์ปฏิทินของบัญชีอื่นด้วย แล้วก็โชว์ปฏิทินที่ผม add เข้ามานะครับ เป็น Apple Event ตัวนี้ อ่าทีนี้อีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะ add วันหยุดวันสำคัญต่างๆ หรือวันพระก็ยังสามารถใช้วิธีการเนี้ยเพิ่มปฏิทินเข้ามาได้นะครับ โดยการ เข้าไปค้นหา ในเว็บไซต์ Google ก็ได้นะครับ ค้นหาว่า วันหยุดไทยเพิ่มปฏิทิน iOS หรืออะไรพวกนี้ก็จะมีผู้ให้บริการหลายท่านเนี่ย ทำไว้ให้เรานะครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมก็จะเข้าลิงก์แรกให้เจอเลยเข้าไปลองดู ว่าวิธีการทำเขาทำยังไง แล้วก็วิธีการเพิ่มทำยังไง อย่างอันเนี้ยเขาก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่า ปฏิทินเขามีไว้สามชุดด้วยกันเว็บ iPhone Mod นะครับ ก็ทำไว้สามชุด ก็จะแบ่งเป็นวันหยุดและวันสำคัญตามภาพเลย ทีนี้ผมก็อยากจะได้ปฏิทินวันพระของปี หกสาม ปีนี้นะครับ ก็ผมกดไปเลยที่ข้อสามนะครับ มันก็จะมีให้ขึ้นว่าเราจะ Subscribe หรือจะ Cancel ผมก็ Subscribe ไปเลย อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็ปฏิทินเนี้ยถูก add เข้าไปในปฏิทินในเครื่องของผมเรียบร้อย ทีนี้เราลองกด View Event นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูอย่างวันที่เนี้ยที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย มันก็จะมีวันพระติดอยู่ด้วย สังเกตว่าสีที่เป็นเส้นกราฟเนี่ย มันจะไปปนกับ สีที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ที่เมนู Calendar ตรงกลาง จะเห็นว่ามันจะอยู่ในหมวดของปฏิทินวันพระปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนของ Subscription นะครับในส่วนของ Subscribe เรากดที่ตัว i ครับ เพื่อเข้าไปเปลี่ยนสีได้ ผมก็จะเปลี่ยนวันพระเนี่ยเป็นสีเหลืองแทน กดดันออกมา ดันอีกทีนึง ก็จะเห็นว่าเส้นกราฟเนี่ยเปลี่ยนเป็นวันพระแล้วเพื่อป้องกันที่ ป้องกันไม่ให้เราเนี่ยสับสนเวลาที่เราดูปฏิทินในเครื่องเรานะครับ ทีนี้ วันเนี้ยมันก็จะบอกว่าเป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนสิบปีชวดอ่าก็บอกเป็น step ของไทยเลยนะครับ ทีนี้เราลองออกมาดูวันอื่นลองเลื่อนหาดูนะครับอ่า อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ ในวันเดียวกันวันพฤหัสก็จะเป็น วันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบปีชวด ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครต้องการปฏิทินวันหยุดอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเพิ่มได้นะครับ ว่า เราจะ เพิ่มวันหยุดวันสำคัญอ่าอย่างเดือนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่าเป็นวันที่ สิบสาม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับ ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคมนั่นเอง อ่าทีนี้ก็จะอยู่ในหมวดของวันหยุดไทยที่ผมเคยได้แอดมาก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ก็ให้ทุกท่านลองดูนะครับ ก็ผมว่ามันตรงนี้มันเป็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะทีเดียวเวลาที่เราใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาตัวปฏิทิน ตามบ้านหรือว่า ปฏิทินที่เป็นกระดาษแบบดั้งเดิมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ